สวัสดีครับพี่น้องสหายสายหน้าไม้ทุกท่านนะครับวันนี้ผมต้นเอฟกันไทยแลนด์นะครับวันนี้นะครับจะมา รีวิวก่อนส่งเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้นะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าหน้าไม้รุ่นนี้ เราก็ มีอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยได้รีวิวนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นหน้าไม้มือสอดที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับการ ติดศูนย์เล็งนะเปิดข้างเพราะว่าด้านหลังจะเป็นหลังอ่อนประมาณ3เซนนะครับ ทำให้การเล็งนั้นง่ายนะ ตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อให้ติดศูนย์เล็งนะตัวนี้เหลือว่างอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับสำหรับไม้สาทรนะ ลายสวยๆเลยตัวนี้เป็นลูกค้าจากทาง YouTube นะบ้านแดงอะนะตัวนี้นะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า สั่งปุ๊บ เล่นไลน์ไหมไม่เล่นเล่นเฟซไหมไม่ได้เล่นนะครับ เป็นคุณพี่จากทาง จังหวัด ทางภาคอีสานนะตัวนี้นะ นี่นะครับ ก็เลยจัดให้แบบลายจัดๆแบบนี้เลยนะคุณพี่บอกไม่ต้องส่งรูปมาส่งของมาได้เลยโอ้โหซื้อขายง่ายมากนะครับสำหรับพี่ท่านนี้นะเดี๋ยววันนี้เราทำการเทสระบบนะว่าลูกเดินดีไหมกลุ่มดีไหมลูก ฟาดศูนย์ไหมอะไรทุกอย่างแบบนี้นะฮะ ถ้าเสร็จก็เดี๋ยวจะส่งให้เลยนะครับมาครับเดี๋ยวมาลองชมกัน การ test ครั้งแรกนะ test ระบบนะครับ นี่ครับตัวเต็มนะครับ สวยๆลายจะจัดแน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะ มาพร้อมครับ หัวนะ โอ้โหเอาเรื่อง เทคเดียวทุกอย่างผ่านหมดเลยนะครับ1ลูกเดินดี ไม่ฟาดศูนย์ไม่กระโดดข้ามศูนย์2ผมบอกว่า เป้าของเรานั้นผมเล็งทางด้านหัวนะครับมาชมครับ กลางเลยนะครับตรงไหนตรงนั้นเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ นี่นะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้เป็นการวัดใจระหว่างลูกค้ากับพ่อค้าเลยเพราะว่า ลูกค้าไม่เล่นเฟซเล่นไลน์ไม่สามารถส่งพันท้ายให้เลือกได้นะครับแล้วก็ลูกค้าก็ไม่เห็นของด้วยนะแต่อ่ะเดี๋ยวผมลงให้ดูใน YouTube เลยในบ้านแดงเลยนะว่าอันนี้ของคุณพี่นะเพราะว่าเขา ดูทาง YouTube แล้วติดต่อมาทางบ้านเขียวนะนี่นะครับ นี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะคุณพี่นะลายจะจัดแบบนี้เลยนะโอเคนะครับผลงานก็นี่มาซูมดูใกล้ๆเลยผมบอกว่าด้านหัวก็คูหัวนะครับกลางเป๊ะเลยแต่ถ้าเข้าแดงบอกว่าแดงก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะมันอยู่ตรงกลางแบบนี้เข้ากลางแดงแน่นอนไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้าของค่าย AF กันไทยแลนด์นะครับ ถ้าว่าซื้อไปแล้วนะครับ ผมจะต้องส่งรูปให้ลูกค้าดูก่อน ให้ลูกค้าเลือกเองก่อนนะครับ ตรงปกไม่จกตานะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สนใจหน้าไม้หาปลานะครับ เรามีหลากหลายรูปแบบนะไงก็ฝากด้วยนะครับ หน้าไม้ดีๆ หน้าไม้สวยๆ AF กันเข้ามา AF กันไทยแลนด์ครับสวัสดีครับ